จะไปวัดหลวงพ่อปาน รถยังไม่มารับเลย รอรถอยู่ 30 บาทรักษาทุกโรค ขอให้นายกอยู่นานๆนะคะ ขอให้ถึง2 ปีนะคะ ที่จริงจะให้เวลา2 เดือนก่อน2 ปีว่ากันทีหลัง ทำงานจริงจังนะคะ เห็นทุกวงกลมทุกขบุทุกขทุก อะไร รัฐมนตรีทุกคนทุกคน ขอให้ทำงานจริงๆจังๆนะคะ30 บาทรักษาทุกโรคสมัยต้นชวนแล้วค่ะ ให้แน่แต่นั่งดูนะ นี่แต่ไปวัดหลวงพ่อปานแน่แต่บอกพ่อเมื่อคืนหลวงพ่อมาหาพ่อกุมารมาหาหน่อย มีเรื่องจะคุยด้วย วันนี้ก็รู้ ว่าอะไรคืออะไร นะคะ วันนี้ก็จะรู้ค่ะ แล้วคนแก่ได้ถึง3,000ไหม ถ้าคนแก่ถึง3,000จะได้ไปทำ คนแก่3,000ใช่ไหมจะได้ไปทำ แก่แล้วเนี่ยได้3,000ก็จะได้ไปทำนะคะ เนี่ย คนแก่ได้3,000ขอให้ได้จริงๆนะคะไอ้30 บาทรักษาทุกโรคก็ทำสมัยท่านชวนแล้วค่ะ โอเคไหมคะ